จากนั้นผมจะจับไส้ที่สายคอมมอนต่อนะครับจากนั้นผมก็จะมาวัดที่ วาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำก็จะใช้สายสีเทา สายสีเทานี่จะเป็นวาล์วน้ำผมก็จะวัดที่วาล์วน้ำเลย วาล์วน้ำก็จะมี 4.3K นะครับ ถ้าวัดได้ค่าประมาณ 4.3K นะครับไม่ต้องเป๊ะนะครับ 5K ก็ใช้ได้นะครับ 3K ฝาก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหา อันนี้ก็ได้ 4.3K นะครับถ้าวัดได้อย่างนี้ก็แสดงว่าวาล์วน้ำดีไม่เสีย สายไม่ขาด รู้หมดเลยนะครับถ้าสายขาดปั๊บถ้าวัดไม่ขึ้นให้ตามสายนะครับหนูกัดสายไฟขาดครับ หรือวาล์วน้ำขาด ตอนนี้เครื่องชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บ วาล์วน้ำจะต้องทำงานนะครับ แต่ผมไม่ได้เสียบน้ำเข้ามานะครับเพราะจะทำการวัดให้ดูเฉยๆวาล์วน้ำสายสีเทานะครับผมจะวัดนะครับ มีไฟนะครับ มีไฟ233โวลต์นะครับมาแล้วนะครับวาล์วน้ำทำงานแล้วนะครับ